ทุกคนวันนี้เรามาเล่น Free Fire กันอีกแล้วนะครับ Free Fire ได้อัปเดตกันอีกแล้วนะครับ อันนี้โหมดซอมบี้นะครับ มาเล่นได้เลยนะโหมดซอมบี้ ผมก็เล่นไปผมเล่นไปเมื่อกี้ผมเล่นไปหนึ่งตา เล่นโคตรเลย ไม่ยากครับ ผมลืมตั้งค่า ปิดเลย ผมปิดอ่ะ ผมเปิดดีว่า ผมเปิดใช้งาน ยิงหัวคมคมเลย สอน ผมจะเดินท่าแบบ Free Fire ได้ยังไงวะ โอ้โหไอ้เพื่อนนะ เพื่อนใช้ ฮาริโตฮาริโต ฮาริโต ผมจะตายแล้วผมจะตายผมจะตาย ฮาริโต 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 ว้าว ซอมบี้เกิดด้วยแต่แถวนี้ว้าว แบบอาริโต อาริโตโต อาริโต ให้ยิงซอมบี้ข้างหน้าไม่ได้ยิงข้างหลัง ฮาริโตฮาริโต ฮาริโตโอ้ย ซอมบี้ตัวนี้มันน่ารำคาญมาก ฮาริโตเพื่อน รอมา ฮาริโตฮาริโตฮาริโต ฮาริโต ลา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 เบลาโอ้ผมเกือบตายเลยด้วย โอ้โห เอายาไปด้วยป่ะ ผมเจ็บ ทำก็โคตรอร่อยเลย ปกติผมเล่นฮาริโตฮาริเต้อะไร ก็ไม่รู้นะ เอาผมจะตาย โอ้ พวกเราจะเล่นกันหลายด่านนะ เฮ้ยเพื่อนขอบคุณ อยู่บนหัวนะ ฮะฮะ ฮะ ไอ้ซอมบี้มันมาข้างหลังไอ้เพื่อน ข้างล่างนี่ข้างล่าง ข้างหลัง ผมต้องซื้อปืนแบบนี้แล้ว ไอ้พวกซอมบี้มาสิวะ ปืนแม่นเหรอ อยากลงไปข้างล่างไหม ผมอยากลงไปข้างล่างตรงนี้มันจะมีปืน เห็นไหมทุกคน เห็นปืนไหม เฮ้ย ฮาริโต้ฮาริโต้ฮาริโต้ แล้วก็กระโดดไปเรื่อยๆ เอาด่าใคร ลูกสองยาวเหรอวะ ผมเอาลูกซองมานี่ ผมลุยเดียว ผมลุยเดียว เฮ้ยเพื่อน ผมลุยเดียวผมลุยเดียว ผมลุยเดียวโอ้ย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  ฮาริโต้ มันเกิดกันอีกแล้วเหรอวะ โอ้ยยากว่ะ สู้พวกเขาไม่ได้เลย ฝีมือดูผม เหรอ ยิงไม่หัวเลย โอ้ย ยิงไม่เข้าเลยผม แล้วซอมบี้เกิดอีกแล้วเหรอ แล้วซอมบี้อยู่ข้างหลัง เราหมดเลย ซอมบี้ไล่เรา เนี่ยแปลว่าเราใกล้ชนะแล้ว เห็นไหม สำเร็จไม่รู้ชนะหรือไม่ชนะ ผมว่าชนะ เดี๋ยวว่าชนะไหม ชนะเปล่าวะ โอ้ยยังทุกคน อันนี้ด่านอะไรวะ เราก็ต้องซื้อป้อมปราการ เงินไม่พออีกเหรอ สิ่ง ปั๊มยาก่อน เราจะไม่ทำลายประตูนะครับ ไอ้พวกซอมบี้มันทำลายประตู เฮ้ย เอา ใครทำประตูให้หน่อย เราเจ็บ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  เราเจ็บเราบอกว่ามีก็หวาน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาดีวะ ไอ้เพื่อนมาเราด้วย โอ้โหจัดการแบบรวดเร็วอะ ใครวางปืนอะ ว้าว แล้วก็เอาเป็นปืนนั้นเดี๋ยวกินน้ำแป๊บ อร่อยนี่ เติมกระสุนก่อน เดี๋ยวผมจัดการบอสลาม มันมีสีดานให้เราเล่นอ่ะ เฮ้ย นายจะทำอะไรอ่ะ เฮ้ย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 เจ็บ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  โอ้ เจ็บบอกว่าเจ็บมันเจ็บอ่ะ เฮ้ย ไอ้ตายสิ ไอ้เพื่อนชุบชีวิตให้เรา ให้เราหน่อย โอ้โห โหดมาก โหดมาก คนนี้เข้ากระจริงด้วยนะ ไอ้เพื่อนข้างหลังตัวเอง เราจะยิงยังไง แล้วไม่มีพยาบาลแล้วนะ เอ้า ชิบหาย เจ็บอะ เราต้องทิ้งปืนก่อนนะ เฮ้ยเพื่อนข้างหลังเขาอะ เอา ชนะ โอเค โอเคผมก็พอแค่นี้กันก่อนนะครับ ผมต้องเล่นอีกหลายตานะครับ โอเคผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย